สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรื่องมีอยู่ว่า ช่องของคนชอบฟังเรื่องแปลก เรื่องจริง เรื่องแต่ง เรื่องตำนาน หรือแม้กระทั่งเรื่องดังจากหนังที่โลกนี้เคยเล่าเอาไว้ ฟังสบายๆ เหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ เล่าให้ฟัง และเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้ ชายที่น่ากลัวที่สุดในโลกเวทมนต์ คนที่ฆ่าคนเป็นร้อยๆ โดยไม่กระพริบตา แต่กลับพ่ายแพ้ต่อ เด็กทารกเพียงคนเดียว ทำไมกัน ทำไมเด็กชายแฮร์รี่พอตเตอร์ถึงกลายเป็นสิ่งเดียวที่โวลเดอมอร์กลัว ทำไมจอมมารที่ครองโลกเวทมนต์ได้ทั้งใบ ถึงต้องหนีหัวซุกหัวซุน เพราะเด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่ง คืนนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ ย้อนกลับไปสู่โลกเวทมนต์ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ คืนหนึ่ง บนท้องฟ้าที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา แสงดาวเลือนราง บ้านทุกหลังบนถนนก็ปิดไฟเงียบ ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง เพราะในยุคนั้นไม่มีใครกล้าพูดชื่อของเขาออกมา ไม่มีใครกล้าแม้แต่กระซิบเบาๆว่าโวลเดมอร์ ลอร์ดโวลเดมอร์คือใคร เขาเป็นจอมมารผู้โหดร้ายที่สุดที่โลกเวทมนต์เคยมี เขาควบคุมฝูงผู้เสพความตาย คุกคามโลกเวทมนต์และโลกมักเกิลไปพร้อมกัน เขาฆ่าโดยไม่ลังเล คาถาอวาดาเคดาฟราของเขาไม่เคยพลาดเป้า ไม่มีใครหนีเขารอด ไม่มีใครต่อต้านเขาได้ เขามั่นใจในพลังของตัวเองอย่างที่สุด เขามั่นใจว่าตัวเองคือสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และเขาไม่เคยกลัวใคร แต่ทำไมเขาถึงแพ้ให้กับเด็กทารกคนหนึ่ง ในปีนั้นทุกคนในโลกเวทมนต์อยู่ภายใต้ความหวาดกลัว ข่าวการตายของแม่มดพ่อมดดังๆ ทยอยออกมาเป็นรายวัน ครอบครัวที่ต่อต้านถูกฆ่าล้างบาง หลายคนหายสาบสูญโดยไร้ร่องรอย โรงเรียนฮอกวอตส์ที่เคยเป็นที่พึ่งทางใจของเหล่าพ่อมดแม่มด กลายเป็นที่ซ่อนตัวของกลุ่มเล็กๆ ที่พยายามต่อต้านอย่างเงียบๆ โวลเดมอร์ในตอนนั้นอยู่จุดสูงสุดของอำนาจ เขาเดินไปที่ไหนทุกคนต้องก้มหน้า เขาไม่ใช่แค่คนธรรมดาแล้ว แต่เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความตาย ความหวาดกลัว และความสิ้นหวัง แต่แล้ว คืนหนึ่ง มีข่าวลือแปลกๆ ลอยมาในหมู่ผู้เสพความตาย ว่ามีคำทำนายหนึ่งจากหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อซิบิลทรีฮอนีที่พยากรณ์ว่า ชายผู้มืดมนที่สุดในโลก จะถูกโค่นโดยเด็กชายที่เกิดเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคำทำนายบอกว่า เด็กชายคนนี้จะเกิดมาเพื่อโค่นล้มเจ้าแห่งศาสตร์มืด เขาคือผู้มีพลังที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่เคยรู้จักมาก่อน และเมื่อคนหนึ่งต้องตาย อีกคนเท่านั้นจะอยู่รอด เด็กชาย เด็กคนไหนกัน โวลเดมอร์รู้ทันทีว่าเขาต้องหาทารกคนนั้นและฆ่าทิ้งซะ ก่อนที่คำทำนายจะเป็นจริง เด็กที่เข้าเงื่อนไขนั้นมีเพียงสองคน แฮร์รี่ พอตเตอร์ และเนวิล ลองบอททอม ทั้งคู่เกิดเมื่อปลายเดือนกรกฎาในปีเดียวกัน แต่ในใจโวลเดมอร์เขาเลือกแล้วว่าต้องเป็นแฮร์รี่ เพราะเด็กคนนี้ลูกชายของเจมส์และลิลลี่พอตเตอร์ ซึ่งเป็นคู่รักที่กล้าต่อต้านเขามากที่สุด โวลเดมอร์ตัดสินใจอย่างโหดเหี้ยมและมั่นใจ เขาเดินทางไปยังบ้านของพอตเตอร์ คืนที่ลมแรง ท้องฟ้ามืดสนิท พร้อมด้วยความเชื่อที่ว่าฆ่าเด็กคนนี้ซะ แล้วทุกอย่างก็จบ เขาไม่ได้แค่คิดจะฆ่าเด็ก เขาคิดว่าเขากำลังฆ่าอนาคตที่อาจจะล้มล้างเขา แต่ในคืนนั้นเองคือคืนที่เขาไม่เคยลืม คือคืนที่เด็กทารกแฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นชื่อเดียวที่เขากลัวจะได้ยินอีกครั้งตลอดชีวิต
ในคืนนั้นที่โวลเดอมอร์ก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังเล็กๆของครอบครัวพอตเตอร์ ดวงตาสีแดงวาวโรจน์ของเขาไม่ได้สะท้อนความลังเลแม้แต่น้อย เขาเงยหน้าเห็นเด็กทารกในเปลและคิดในใจเพียงว่า จบเรื่องนี้ซะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงวินาทีนั้น เรื่องมีอยู่ว่า เราต้องย้อนกลับไปดูว่าโวลเดอมอร์คือใคร เขาไม่เคยเกิดมาเพื่อเป็นคนธรรมดา เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่มีใครต้องการ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของเงามืดในหัวใจเขา ทอม มาโวโล ริดเดล เกิดในค่ำคืนฤดูหนาวที่มืดมิดในบ้านพักของมอร็อกแห่งตระกูลกอน พ่อของเขาเป็นมักเกิลธรรมดาที่ถูกแม่ของเขาใช้ยาน้ำรักสะกดใจให้แต่งงาน แม่ของเขาเป็นแม่มดเลือดบริสุทธิ์ที่หมดหนทางและสิ้นหวัง เมื่อพ่อหนีไปเพราะมนต์เสื่อม ทิ้งเธอให้ตั้งครรภ์เพียงลำพัง เธอเสียชีวิตหลังคลอดเขาไม่นาน ทารกน้อยทอมถูกส่งไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในลอนดอนทันที ชีวิตในบ้านเด็กกำพร้าไม่เคยอบอุ่น เขาเติบโตมาโดยไม่มีใครรัก ไม่มีใครกอด และไม่มีใครแม้แต่จะพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่เขารู้สึกได้มาตลอดว่า เขาแตกต่างจากเด็กคนอื่น เขาสามารถทำสิ่งแปลกๆได้ตั้งแต่เด็ก ทำให้สัตว์เลื้อยคลานเชื่อมกับเขา พูดภาษางูได้ทำให้ของลอยได้ แม้กระทั่งทำให้เด็กที่รังแกเขาต้องเจ็บปวดอย่างประหลาด ทุกครั้งที่เขาใช้พลัง เขารู้สึกดี รู้สึกมีอำนาจ เพราะสำหรับทอมริดเดิลอำนาจคือสิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่ถูกเหยียบย่ำ เมื่อเขาอายุ สิบเอ็ด ปี ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เมื่อชายสูงวัยชื่ออัลบัส ดัมเบิลดอร์เดินทางมาหาเขาที่บ้านเด็กกำพร้า เพื่อพาเขาเข้าสู่ฮอกวอตส์ ที่ฮอกวอตส์เขาคือดาวรุ่ง หน้าตาดี ฉลาดหลักแหลม มีพรสวรรค์เวทมนต์เหนือกว่าใครๆ ครูทุกคนเอ็นดูเขา เพื่อนๆยกย่องเขา แต่ในใจทอมกลับว่างเปล่า เขาไม่ได้ต้องการเพื่อน ไม่ได้ต้องการความรัก เขาต้องการแค่สิ่งเดียว คือพลัง พลังมากพอที่จะไม่มีใครมาดูถูกเขาได้อีก ทอมเริ่มหมกมุ่นกับศาสตร์มืด ศึกษาสิ่งต้องห้ามทุกอย่างที่เขาหาได้ เขาค้นพบคาถามรณะ อวดาเคดาฟรา และพยายามแตกแขนงพลังเวทเพื่ออยู่เหนือความตาย เขาต้องการเป็นอมตะ เขาเชื่อว่าความตายคือความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต และนั่นคือจุดที่เขาเริ่มแยกวิญญาณตัวเอง สร้างฮอครักซ์ชิ้นแรก และเริ่มสร้างอีกเรื่อยๆ เขาทิ้งชื่อเดิมที่เขาคิดว่าเป็นความน่าอับอาย เพราะมันเป็นชื่อของพ่อมักเกิลที่เขาเกลียดที่สุด เขาเรียกตัวเองใหม่ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์เพื่อให้โลกลืมว่าเขาเคยเป็นใคร และจดจำเพียงแค่ว่า เขาคือจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา โวลเดอมอร์รวบรวมสาวกผู้จงรักภักดี ซึ่งต่อมาเรียกตัวเองว่าผู้เสพความตาย เขาปล่อยความหวาดกลัวแผ่ปกคลุมโลกเวทมนต์ฆ่าใครก็ตามที่ขวางทาง ล้างแค้นมักเกิลทุกคนที่เขาเกลียด และเชื่อสุดหัวใจว่าไม่มีใครโค่นเขาได้ ไม่มีใคร ยกเว้นสิ่งเดียวที่เขากลัวที่สุดในใจลึกๆ นั่นคือความตาย และนั่นคือเหตุผลที่เมื่อเขาได้ยินคำทำนายของซีบิลทรีลอนีว่า เด็กชายที่เกิดในเดือนกรกฎาคม จะมีพลังโค่นเขาได้ เขาจึงโกรธจัดและหวาดกลัวไปพร้อมกัน เขาไม่เชื่อว่าใครจะมีอำนาจมากกว่าเขาได้ แต่เขาก็ไม่ยอมให้ความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้นจริง ในใจเขาแว่วเสียงคำพูดของตัวเองซ้ำๆ ไม่มีใครฆ่าข้าได้ ข้าคืออมตะ ไม่มีเด็กคนไหนที่ฆ่าข้าได้ ไม่มีทาง แต่เพราะความกลัวในใจที่เขาไม่เคยยอมรับ เขาจึงเดินทางไปยังบ้านของพอตเตอร์ ในคืนนั้นเพื่อฆ่าเด็กทารกคนหนึ่ง เพียงเพื่อหยุดสิ่งที่เขากลัวว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต
คืนนั้นที่โวลเดอมอร์ยืนอยู่หน้าเปลเด็กของแฮร์รี่พอตเตอร์ แสงสีเขียววาบขึ้นจากปลายไม้กายสิทธิ์ของเขา เงามืดที่แผ่คลุมบ้านเล็กๆในกอดริกส์ฮอลโลเหมือนจะหนักขึ้นทุกวินาที ในหัวของเขายังมีเสียงก้องอยู่ตลอดเวลา
ฆ่าเด็กคนนี้ซะ แล้วทุกอย่างจะจบ คำทำนายจะไม่มีวันเป็นจริง ถ้าเด็กคนนี้ตายเสียก่อน แต่จริงๆ แล้วคำทำนายนั้นพูดว่าอะไรแน่ เรื่องมีอยู่ว่า หลายเดือนก่อนหน้านี้ ในค่ำคืนฝนตกพรำๆซิบบิลทรีลอนีอาจารย์สอนวิชาพยากรณ์ของฮอกวอตส์ได้ให้คำทำนายในห้องเล็กๆ ของร้านหัวหมู เธอไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ เธอเพียงพูดมันออกมาเหมือนคนครึ่งหลับครึ่งตื่น ไม่มีใครรู้ว่าคำพูดของเธอจะเปลี่ยนโลกเวทมนต์ไปตลอดกาล เจ้าแห่งศาสตร์มืดจะถูกโค่นด้วยเด็กชายคนหนึ่ง ผู้ที่เกิดเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคม เขาจะมีพลังที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดไม่เคยรู้จักมากขึ้น และเมื่อคนหนึ่งต้องตาย อีกคนเท่านั้นที่จะอยู่รอด คำพูดนั้นถูกอัลบัสดัมเบิลดอร์ได้ยินโดยบังเอิญ แต่โชคร้ายผู้เสพความตายคนหนึ่ง แอบได้ยินบางส่วนของคำทำนายเช่นกัน แล้วรีบนำไปบอกโวลเดอมอร์ โวลเดอมอร์ในตอนนั้นโกรธจัดและก็กลัวด้วย แม้เขาจะคิดว่าตัวเองเป็นอมตะแล้ว เพราะได้แยกวิญญาณไปซ่อนไว้ในฮอร์ครักซ์หลายชิ้น แต่ในใจลึกๆ เขาก็ยังรู้ว่าเขายังไม่ใช่พระเจ้า คำทำนายบอกชัดเจนว่าจะมีคนที่โค่นเขาได้ และเขาจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้น ในเวลานั้นมีเด็กสองคนที่เกิดตามเงื่อนไขของคำทำนาย เนวิลลองบัตทอม และแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่เพราะพ่อแม่ของเนวิลเป็นมือปราบมารที่เขามองว่าไม่ได้แข็งแกร่งพอ โวลเดอมอร์จึงตัดสินใจเลือกแฮร์รี่พอตเตอร์ ลูกชายของคู่รักที่กล้าต่อต้านเขาอย่างไม่เกรงกลัว เขาคิดว่าเด็กคนนั้นต้องเป็นภัยคุกคามที่แท้จริง เขาเชื่อว่าเด็กคนนั้นเกิดมาเพื่อโค่นเขาจริง ๆ ในคืนที่เขาบุกไปฆ่าเด็กคนนั้น เขาฆ่าเจมส์พอตเตอร์ พ่อของแฮร์รี่ด้วยคาถามรณะโดยไม่ลังเล เขาฆ่าลิลลี่พอตเตอร์ที่พยายามเอาตัวเองปกป้องลูกชายเอาไว้ และสุดท้ายเขาจ่อไม้กายสิทธิ์ไปที่เด็กทารก อวาดาเคดาฟรา คาถามรณะที่เขามั่นใจว่าไม่มีใครรอดได้ เป็นคาถาที่เขาเชี่ยวชาญที่สุดในโลก เป็นคาถาที่เขาใช้ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แต่ครั้งนี้คาถากลับสะท้อนกลับมาใส่ตัวเขาเอง โวลเดอมอร์กรีดร้องอย่างโกรธแค้นและตกใจ ร่างของเขาถูกฉีกออกจากกัน วิญญาณของเขาลอยออกมาในสภาพที่บอบบางเกินกว่าจะกลับร่างได้ เขากลายเป็นเพียงเงาแห่งตัวเอง ลอยหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่ามืดของโลกเวทมนต์ เขาไม่เคยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมคาถาของเขาถึงไม่ได้ผล ทำไมเด็กทารกคนนั้นถึงยังมีชีวิตอยู่ ทำไมเด็กคนนั้นถึงทิ้งรอยฟ้าผ่าไว้บนหน้าผาก เหมือนรอยตราที่เตือนเขาตลอดไปว่า ที่จริงแล้วสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ แม่ของแฮร์รี่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องลูก เวทมนต์เก่าแก่ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ใช่คาถามรณะ แต่เป็นเวทมนต์ของความรัก มันทำให้คาถาของเขาสะท้อนกลับมา และทำลายร่างของเขาเอง
นับจากวันนั้น ชื่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ถูกจารึกว่าเป็นเด็กชายผู้รอดชีวิต และชื่อของโวลเดอมอร์กลายเป็นแค่คำต้องห้ามในโลกเวทมนต์ แต่สำหรับโวลเดอมอร์เอง เขาไม่ได้กลัวแฮร์รี่พอตเตอร์ในฐานะเด็กทารก เขากลัวสิ่งที่เด็กคนนั้นเป็นสัญลักษณ์ เขากลัวสิ่งที่เขาไม่มีวันเข้าใจ เขากลัวความรัก เขากลัวความหวัง เขากลัวอนาคตของตัวเองที่เขาไม่อาจควบคุมได้ คืนที่โวลเดอมอร์พ่ายแพ้ กลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานบทใหม่ในโลกเวทมนต์ เสียงคำรามของเขาในค่ำคืนที่เงียบงันนั้น ดังไปทั่วกอดริกส์ฮอลโลก่อนจะเงียบหายไปพร้อมกับร่างของเขาที่แตกสลาย เหลือเพียงลมหนาวและเงาความตายที่คลายตัวจากบ้านพอตเตอร์ ในเช้าวันต่อมา โลกเวทมนต์ทั้งใบเหมือนตื่นจากฝันร้าย ข่าวแพร่ไปทั่ว ลอร์ดโวลเดอมอร์ตายแล้ว เขาถูกโค่นลงโดยเด็กทารก บ้านพอตเตอร์ที่พังยับยังคงเต็มไปด้วยเศษอิฐและซากไม้ ควันบางๆลอยจากหน้าต่างแตกๆ แฮร์รี่พอตเตอร์ยังคงอยู่ในแปลน้อยๆของเขา เด็กชายวัยเพียงหนึ่งขวบ ร้องไห้เบาๆด้วยรอยแผลรูปฟ้าผ่าแดงฉานบนหน้าผาก รอยแผลที่โลกเวทมนต์ทั้งใบจำได้ขึ้นใจไปตลอดกาล ทุกคนในโลกเวทมนต์ออกมาบนท้องถนนเพื่อเฉลิมฉลอง ดอกไม้ไฟระเบิดกลางท้องฟ้า เสียงหัวเราะและเสียงเพลงดังขึ้น แม้แต่สัตว์เวทมนต์หลายชนิดยังออกมาร้องประสานกัน ทุกคนตะโกนชื่อของเด็กชายผู้รอดชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า แฮร์รี่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบหลายปีที่ไม่มีใครหวาดกลัวพลังมืดอีกต่อไป โลกเวทมนต์เหมือนจะกลับคืนสู่แสงสว่างอีกครั้ง แต่นั่นคือสิ่งที่พวกเขาคิด โวลเดอมอร์ยังไม่ตาย เขาเพียงสูญเสียร่างแต่ไม่ใช่วิญญาณ สิ่งที่เขากลัวที่สุดในชีวิตไม่เคยจากไป เขาเพียงแค่กลายเป็นเงาบอบบาง ล่องลอยอยู่ในที่ห่างไกล รอเวลาที่จะกลับมา เขาเฝ้ามองโลกเวทมนต์จากมุมมืดด้วยความเกลียดชัง ทุกครั้งที่เขาได้ยินชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์ ทุกครั้งที่เขาเห็นดอกไม้ไฟและเสียงเฉลิมฉลอง เขายิ่งแน่ใจว่าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมาเพื่อฆ่าเด็กคนนั้นด้วยมือตัวเอง และโลกเวทมนต์ทั้งใบจะต้องกลับมากราบเขาอีกครั้ง แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาอีกต่อไป เด็กคนนั้นมีบางอย่างที่เขาไม่มีวันมี เขาเป็นเด็กที่ถูกปกป้องด้วยความรัก และเพราะแบบนั้นเด็กคนนั้นจึงเป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่อาจควบคุมได้ โวลเดอมอร์ไม่ได้แค่เกลียดเด็กคนนั้น เขากลัวเด็กคนนั้น เพราะทุกครั้งที่เขาเห็นรอยแผลรูปฟ้าผ่าของแฮร์รี่ เขาจะนึกถึงค่ำคืนนั้น ค่ำคืนที่เขาแพ้เพราะความหยิ่งยโสของตัวเอง ค่ำคืนที่เขาพยายามฆ่าอนาคต แต่กลับกลายเป็นคืนที่อนาคตฆ่าเขา โลกเวทมนต์หลังจากคืนนั้นยังคงเต็มไปด้วยร่องรอยของยุคมืด ครอบครัวแตกสลาย เด็กกำพร้า ผู้คนหายสาบสูญ มันเป็นรอยแผลลึกที่ต้องใช้เวลาเยียวยาอีกนาน แต่ชื่อของเด็กชายผู้รอดชีวิตก็กลายเป็นความหวังใหม่ให้กับทุกคน เขาคือสัญลักษณ์ของชัยชนะ เขาคือเครื่องเตือนใจว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินกว่าความรัก และไม่มีความมืดไหนที่ชนะความหวังได้ แต่สำหรับโวลเดอมอร์แล้ว เขายังคงเฝ้ามองจากเงามืด รอเวลาแก้แค้น เขาจะกลับมา และเมื่อเขากลับมาคราวนี้เขาจะไม่พลาดอีก หลังคืนนั้น โลกเวทมนต์กลับมาสว่างไสว แต่สำหรับเขาแล้วทุกอย่างกลับดำมืดลงกว่าเดิม โวลเดอมอร์ผู้เคยเป็นจอมมารที่ใครๆก็หวาดกลัว กลายเป็นเพียงเศษเสี้ยวของวิญญาณ ล่องลอยไปตามลมหนาวในผืนป่ามืดของแอลเบเนีย ร่างของเขาสูญสลายไปแล้ว เหลือเพียงจิตวิญญาณที่ไร้รูปร่าง ไร้เรี่ยวแรง เขาไม่สามารถจับต้องอะไรได้ ไม่สามารถพูดคุยกับใครได้ เขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป แต่ก็ไม่ใช่ผีเสียทีเดียว เขาอยู่ในสภาพครึ่งมีครึ่งไม่มี น่าเวทนา เวลาผ่านไปนานหลายปี โลกเวทมนต์เริ่มลืมเขาไป ผู้เสพความตายบางคนถูกจับขังคุกอัสคาบัน บางคนแสร้งกลับตัวใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ชื่อของเขากลายเป็นเพียงตำนานมืดๆที่คนกระซิบกันว่า เขาจะกลับมา แต่ในขณะที่โลกพยายามก้าวต่อไป ในเงามืดโวลเดอมอร์กลับยังคงหมกมุ่นอยู่กับชื่อของเด็กชายผู้รอดชีวิต ทุกครั้งที่เขาหลับตา เขาจะเห็นรอยฟ้าผ่าบนหน้าผากเล็กๆนั้น ทุกครั้งที่เขาฝัน เขาจะได้ยินเสียงร้องของแฮร์รี่ เสียงสะท้อนของคาถาที่สะท้อนกลับมาใส่ตัวเอง เขาพยายามบอกตัวเองว่าไม่กลัวเด็กคนนั้น เขาพยายามบอกตัวเองว่า เขาแค่ต้องการฆ่าเด็กคนนั้นให้ตายแล้วจบ แต่ในใจลึกๆ เขารู้ดีว่า เขากลัว เขากลัวเพราะแฮร์รี่ไม่ใช่แค่เด็กธรรมดา เขาเป็นสัญลักษณ์ของทุกอย่างที่โวลเดอมอร์ไม่เคยเข้าใจ เขาคือความรัก เขาคือความหวัง เขาคือสิ่งที่เขาขาดไปตลอดชีวิต ทุกคืนในเงามืด เขาวางแผนที่จะกลับมา เขาส่งคำสั่งลับๆ ไปยังผู้เสพความตายที่ยังภักดี เขาติดต่อกับสัตว์เวทมนต์ที่อยู่ในมุมมืด เขาเริ่มหาทางคืนชีพ สร้างร่างใหม่ กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ในใจเขามีเพียงเป้าหมายเดียว ฆ่าเด็กคนนั้นด้วยมือของเขาเอง เพราะในใจลึกๆของโวลเดอมอร์ เขารู้ว่า ตราบใดที่เด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาจะไม่มีวันเป็นจอมมารที่สมบูรณ์ได้อีก เขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากเงามืดแห่งความกลัวในใจตัวเอง ในคืนนั้นที่เขาสูญเสียร่างไป เขาสูญเสียมากกว่าแค่ร่างกาย เขาสูญเสียความมั่นใจ เขาสูญเสียความเป็นอมตะ เขาสูญเสียทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นของเขา สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในเงามืดคือความเกลียดชัง และความหวาดกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจเขาเอง เงามืดของโวลเดอมอร์ไม่เคยจางหายไปจริงๆ หลายปีต่อมา เขากลับมาอีกครั้ง พร้อมร่างใหม่ พลังใหม่ และความเกลียดชังที่เข้มข้นกว่าเดิม แต่แม้จะกลับมาด้วยพลังมหาศาล เขาก็ยังไม่สามารถฆ่าเด็กชายผู้รอดชีวิตได้ เขายังคงแพ้ให้กับสิ่งเดิม สิ่งที่เขาไม่มีวันเข้าใจ สิ่งที่เขาไม่มีวันยอมรับ เพราะสิ่งที่แฮร์รี่มีไม่ใช่แค่พรสวรรค์ แต่คือหัวใจที่พร้อมเสียสละเพื่อคนอื่น คือความรักที่แม่เขาเคยมอบให้ และคือความหวังที่คนทั้งโลกเวทมนต์ฝากไว้กับเขา โวลเดอมอร์พยายามฆ่าความรักด้วยความเกลียด พยายามฆ่าความหวังด้วยความสิ้นหวัง แต่สุดท้ายเขาก็ล้มเหลว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาไม่เคยกลัวเด็กคนนั้นเพราะเขามีพลัง เขากลัวเด็กคนนั้น เพราะเด็กคนนั้นเป็นทุกอย่างที่เขาไม่เคยเป็น จนวินาทีสุดท้ายในสงครามฮอกวอตส์ โวลเดอมอร์ยังคงดื้อดึง ยังคงคิดว่าพลังคือสิ่งเดียวที่สำคัญ เขายกไม้กายสิทธิ์ขึ้น พร้อมจะสังหารแฮร์รี่เป็นครั้งสุดท้าย แต่เมื่อคาถาสะท้อนกลับมาอีกครั้ง และร่างของเขาล้มลง ดวงตาสีแดงของเขามองเด็กชายผู้ยืนอยู่ตรงหน้า เด็กชายที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงทารก เด็กชายที่เขาเคยคิดว่าตัวเองฆ่าได้ง่ายๆ โวลเดอมอร์ล้มลงด้วยความไม่เข้าใจ จนลมหายใจสุดท้าย คนเรามักกลัวสิ่งที่เราไม่มีทางควบคุม แต่ที่จริงแล้ว สิ่งนั้นอาจเป็นสิ่งที่ช่วยเราให้อยู่รอดก็ได้ โลกเวทมนต์เรียนรู้จากเรื่องราวของเขาว่า ไม่มีคาถามรณะใดที่ฆ่าความรักได้ ไม่มีพลังใดที่หยุดความหวังได้ และไม่มีเงามืดใดที่จะกลืนแสงสว่างไปได้ตลอดกาล ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับ เพราะโลกนี้ยังมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะ